ท่านใดที่แบบว่าหวังชื่อเสียงเลยคุณทำใจไว้นิดนึงนะคะแต่ถ้าท่านใดที่หวังนะคะเกี่ยวกับเงินนะคะทรัพย์สินโดยตรงเงินก้อนใหญ่อันเนี้ยเต็มที่นะคะมีโอกาสได้เยอะกว่า
จัดอันดับราศีดวงดีส่งท้ายปี 2566 ของชาวราศีมิถุนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
หมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ
ท่านสามารถชมคลิปของเราได้ทั้งชาวลัคนาและราศีมิถุนครับ
ก่อนรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ
จัดอันดับราศีดวงดีส่งท้ายปี 2566 นะครับ ชาวราศีมิถุนถูกจัดอันดับไว้ที่อันดับที่ 4 ครับ
เย้ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะคะอันดับแรกต้องบอกว่าตัวเองนะคะถือว่าดีด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงแรกๆเพราะฉะนั้นอาจารย์ศรีจะบอกอย่างนี้ว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเอาเป็นว่าต้นเดือนแล้วกันตั้งแต่ประมาณวันที่1ถึงประมาณวันที่6แล้วกันนะคะช่วงแรกๆอ่ะถ้าเรามีเกณฑ์ทำอะไรร่วมกับคนอื่นหรือร่วมกับคู่นะคะถือว่าดีมากไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หาเงินร่วมหุ้นลงทุนนะคะหาเงินนะคะหาความเจริญรุ่งเรืองศึกษาหาความรู้ซึ่งทุกอย่างเนี่ย มันสามารถต่อยอดมาเป็นเงินได้หมดเลยต้องบอกก่อนนะว่า อันนี้คือเด่นเรื่องแรกคุณต้องไปทำก่อนนะคะหมายถึงว่าไปลงทุนไปวางแผนไปเรียนเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวคุณจะได้มีโอกาสมีเงินเข้ามาซึ่งเงินเนี่ยมันจะต่อยอดแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยสมมติถ้าก่อนหน้านี้นะคะคุณทำงานอยู่นะคะคุณยังไม่ได้เรียนเพิ่มเติมหรือคุณยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะไม่ได้ไปเรียนรู้นะคะคุณอาจจะมีเงินเดือนสักประมาณ 15,000 แต่ทีนี้เอ้ยอยากขายของขึ้นมาอ้าวไปเรียนสักเล็กๆน้อยๆการตลาดเป็นยังไงออนไลน์เป็นยังไงขายของออนไลน์เป็นยังไงอ้าวพอเริ่มเรียนประมาณ 5-6 วันนะคะแล้วหลังจากนั้นกลับมาลุยกลับมาทำคุณมีโอกาสมีรายได้ขึ้นถึงหลักหมื่นถึง 50,000 ได้นี่คืออาจารย์ศรียกตัวอย่างซึ่งอาจจะเป็น เรียกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะอาจารย์ศรียกตัวอย่างเฉยๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายการยกตัวอย่างที่อาจารย์ศรีบอกนะเริ่มแรกคุณก่อนนะคะต้องไปใฝ่หาความรู้นะไปมี partner นะหรือถ้าเกิดว่าคุณขายสินค้าคุณก็ต้องช่วงจังหวะแรกโอ้โหต้องลุยเลยเว้ยต้องเขาเรียกว่าแจกบัตรแจกเขาเรียกแปะลิงก์ทุกอย่างให้ผู้คนรับรู้เพื่อให้ตัวเราเนี่ยเด่นขึ้นมาแล้วคุณถึงจะมีออเดอร์ในช่วงจังหวะนั้นแบบตุมๆสุดฤทธิ์สุดเดชนะอันนี้คือข้อดีตัวเราต้องไปลุยไปทำ
โปรโมตตัวเองสร้างพื้นที่ให้ตัวเองโฆษณาตัวเอง
ถูก ใช่ ถูกต้องค่ะ
หาสปอตไลท์ส่องเข้าหาตัวเองนะครับหลักๆ
ใช่นะคะ นะแล้วสิ่งที่จะได้มาคือ partner มาแบบรายใหญ่ๆ
อืม
big ๆนะคะ2นะคะถ้าคุณทำงานนะคะคุณก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เงินพิเศษก้อนโตมานะคะได้อะไรที่แบบดีๆมาทั้งหมดนะคะจากความที่เราไปเริ่มก่อนนะคะแล้วก็จะมีผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือต้องเพิ่มแสงให้ตัวเองก่อนอันดับแรกเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะหรือถ้าใครอย่างที่บอกจะสร้างตัวตนก็ได้นะคะก็ขอให้เริ่มในช่วงนี้นะคะต้นเดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มลุยเริ่มสร้างตัวตนเอาละวิถีเลิกใหม่ส่งท้ายปีเก่านะเราจะเริ่มทำอะไรที่เกี่ยวกับมีรายได้เพิ่มจัดไปเลยเนี่ยคุณจะเฮงขึ้นไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะบอกเลยนะเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะจากความรู้ความสามารถนะคะข้อ2นะคะเรื่องอะไรบ้างนะคะอาจจะเป็นนะคะ1มีเกณฑ์ได้อะไรใหม่ๆนะคะได้อะไรใหม่ๆจากสิ่งที่รอคอยมานานอย่างเช่นนะคะ
อืมครับ อืมครับ อืม
เรื่องบุตรบริวารใครที่รอคอยนะคะบุตรบริวารหรือลูกน้องดีๆสมมติมีบริษัทแล้วโอ้โหลูกน้องช่วงนี้ไม่โอเคเลยเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกช่วงเนี้ยคุณจะมีโอกาสมีลูกน้องมีบุตรบริวารที่ดีแล้วสามารถใช้งานหรือว่าเขาเป็นคนที่โอเคสำหรับคุณเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะคะหรือบางท่านนะสมมติอยากมีบุตรธิดาเนาะยังไม่มีบุตรนะคะมีโอกาสนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะที่มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะมีเผ่าพันธุ์ของตัวเองนะคะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมีโอกาสมีบุตรมีข่าวคราวที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ค่ะ
อืม ครับ การมองหาโอกาสใหม่ๆการมองหาช่องทางใหม่ๆรวมถึงการริเริ่มอะไรใหม่ๆ
ค่ะ อืม
แต่มันจะอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับมันอาจจะเริ่มหันสปอตไลท์เข้าหาตัวเอง
อืม
หรือ หาแนวทางการศึกษาหาช่องทางอะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นในเชิงของ
ค่ะ
การหาความรู้อะ
อืม
ยังไม่ถึงขั้นแบบต้องลงมือซะทีเดียว
อืม
การลงมือเนี่ยมันลงมือได้ในระดับหนึ่งแต่อย่าเพิ่งคาดหวังความสำเร็จมันเป็นอารมณ์ประมาณแบบนั้น
ยกเว้นคุณจะมีความรู้ความสามารถ step หนึ่งก่อนแล้ว
ของเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นของเก่าที่เรามีอยู่แล้ว
นะคะ อืม
แล้วมันโอกาสนะมันไหลมาผ่านมา
อืม
เราสามารถคว้าได้เลยเหมือนกันนะครับมัน
อืมใช่ค่ะ
จะแยกเป็น2 step แบบนี้นะ
ใช่
องค์ความรู้ใหม่
อืม
ให้เริ่มลงมือแต่อย่าคาดหวัง
ถูก อืม
องค์ความรู้เดิมที่มีอยู่แล้ว
ต่อยอดได้เลย
สามารถลุยต่อยอดทำยังไงก็ได้มันสามารถเกิดผลประโยชน์ได้เลยนะครับ
นะคะ
มัน จะเป็น2อย่างแล้ว ต้องจำให้ดีนะครับ2อย่างเนี้ยอย่าสลับกันถ้าสลับก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
มันแทนที่จะได้บางอย่างมันก็เลื่อนไปหรือเสียไปเลยอย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนกับตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือโชคลาภ
อืม
โชคลาภทางด้านการเงินค่อนข้างชัดเจนกับอีกเรื่องนึงเด่นๆของชาวราศีมิถุนนะครับก็คือการติดต่อการประสานงานงานอะไรที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลเทคโนโลยีนะครับต่างประเทศต่างๆนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจน
ค่ะ
ในปลายปีนะครับคราวนี้ มันมีเรื่องสำคัญอยู่อย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับอันนี้ มัน อะไรที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าชื่อเสียงมันจะฟังดูย้อนแย้งนะ งานที่คาดหวัง ผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงิน ที่เป็นทรัพย์สินหรือเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นรายได้หรือว่าเป็นผลประโยชน์ในรูปแบบที่มันเพิ่มพูนขึ้นมานะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแต่ในแง่ของชื่อเสียงชื่อได้ไหมได้ในระดับหนึ่งได้ในระดับที่ถือว่าชัดเจนแต่ว่า มันอยู่ในเวที่คุณแบบว่าเฮ้ยฉันต้องการระดับเนี้ย มันอาจจะ drop ไปนิดนึงแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการผลประโยชน์ฉันต้องการรายได้
อืม อืม
ฉันต้องได้อย่างนั้นได้อย่างนี้
นะ
ที่ไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้ทั้งประโยชน์และก็ชื่อ
โอเค
อันนี้ได้ชัดเจนมาก
สมมติท่านใดที่แบบว่าหวังชื่อเสียงเลยคุณทำใจไว้นิดนึงนะคะแต่ถ้าท่านใดที่หวังนะคะเกี่ยวกับเงินนะคะทรัพย์สินโดยตรงเงินก้อนใหญ่อันเนี้ยเต็มที่นะคะมีโอกาสได้เยอะกว่านะคะ
ให้คิดอย่างนี้ครับ
อืม
หาเงิน
อืม
เอาเงินเอาผลประโยชน์
อืม
มาใช้ปีใหม่ก่อน
อืม
เดี๋ยวชื่อเสียงค่อยไปหา <laughs> เดี๋ยวชื่อเสียงค่อยไปเสริมไปเพิ่มเอานะครับ
อาจจะต้องเลือก อาจจะต้องเลือก
ครับผม ขออวยพรให้กับชาวราศีมิถุนนะครับทุกท่าน มีโชคมีลาภนะครับคาดหวังการงานคาดหวังผลประโยชน์ขอให้ได้การงานขอให้ได้ผลประโยชน์นะครับให้มีคนสนับสนุนครับ
ค่ะชาวมิถุนนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะส่งท้ายปีเก่าไม่ว่าคาดหวังอะไรทำงานหรือร่วมกับใครนะคะขอให้มีโอกาสได้เงินได้หลักทรัพย์นะคะก้อนใหญ่ๆปังๆทุกคนค่ะ
ครับ ท่านที่สนใจตรวจดวงชะตากับทีมงานโหราวิวัฒน์เรานะครับท่านสามารถติดต่อเราได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ